สำหรับผมแล้วคอนโดนอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ความสะดวกสบายต้องมาก่อนค่ะ ยิ่งคอนโดติดมหาวิทยาลัยเนี่ยใช่เลย ที่ iCondo ศาลายานี่นะคะ เพียง10,000เดียวก็เข้าอยู่ได้แล้วค่ะ
อยู่ที่นี่เดินทางได้อย่างสะดวกหลายเส้นทางครับทำเลศาลายาถือว่าเป็นย่านของสถาบันการศึกษาชั้นนำมากมายและยังมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่อย่างเซ็นทรัลศาลายาอีกด้วยนอกจากจะซื้อไว้อยู่เองแล้วยังเหมาะที่จะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอนครับ
iCondo ศาลายาทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ด้วยทำเลที่ติดมหาวิทยาลัยมหิดลทำให้ประหยัดเวลาในการเดินทางไปเรียนได้มากเลยค่ะ แถมยังมี iShuttle ที่รับส่งระหว่างโครงการกับหน้ามหาวิทยาลัยด้วย หรือว่าจะขี่จักรยานไปก็ยังได้เลยค่ะ
รูปแบบคอนโดที่ผมชอบแน่นอนครับว่าต้องมีดีไซน์ที่ทันสมัยที่ iCondo ศาลายาออกแบบเป็นอาคารสไตล์โมเดิร์นครับถึงจะดูเรียบง่ายแต่ก็มีสีสันทำให้ดูสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับ
ชอบที่ภายในห้องกว้างขวางค่ะ โปร่งโล่งอยู่สบาย ไม่อึดอัดด้วยค่ะ กว้างมากเลยค่ะ ใช่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบชุดเลยล่ะค่ะ ดีไซน์เรียบเก๋นะคะ ถูกใจมากๆ แล้วคุ้มมากๆเลยค่ะ วิวห้องเนี่ยนะคะ ติดสระว่ายน้ำด้วยล่ะค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ
อีกอย่างที่ผมชอบก็คือที่นี่มี Facility ต่างๆครบเลยครับทั้งสวนพักผ่อนสระว่ายน้ำที่เป็นระบบเกลือส่วนฟิตเนสที่ก็มีเครื่องออกกำลังกายทันสมัยให้พร้อมเลยครับ ส่วนใครที่เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยก็วางใจได้เลยนะครับเพราะที่นี่เข้าออกอาคารด้วยระบบคีย์การ์ดครับ
ปกติจินเป็นคนที่ติดออนไลน์มากๆเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ที่นี่นะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าที่ iCondo เนี่ยมี Wi-Fi ในพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้ฟรีค่ะ ของฟรีชอบสิคะ ใช่เลยค่ะ แบบนี้เนี่ยคอนโดแบบที่จินต้องการเลยค่ะ